ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับผม เฉพาะนะครับเวลาโชว์ดู show off ก็ต้องมีชอชิงขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่าเฉพาะวัยเฉพาะเพศเท่านั้นนะครับ ต้องใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง โอ๊ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
ก็ร้องเพลงมันช่วงเหนื่อยไงเสียงตกพอดีเมื่อกี้ เสียดายจัง ไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนมาเป็นฟังทันที ผู้ชายมารยาดี สีกระเสีย ดี ยังมาออก ทำกันออกมา ปีว่า คิดอยู่ว่า ถ้าถูกล้วนลามถ้าถูกล้วนลาม ทำไงอ่ะ จะรีบอาทันที เอาจุดลงปั๊บ